สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า จอมจักรยาน ตอนที่สองค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ เวลาเช้ามากๆ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ พึ่งขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ได้ร่วมสนับสนุนช่องบ้านนิยายของเราในทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ การคอมเมนต์ พูดคุย ติชม เสนอแนะต่างๆ รวมทั้งการบริจาคเข้ามาค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่า หนุ่มชาวพระตะวัย ยี่สิบสาม ปี ผู้มีนามว่า เอส เอ็ม นาวับ ได้แสดงการขี่จักรยานทนที่ยิมเนเซียม เก็บเงินบำรุงการกุศลเป็นเวลา ห้า วัน สี่ คืน ผ่านไปแล้วด้วยความสามารถอันยอดเยี่ยมของเขา ประชาชนที่ได้ไปชมในนาวับ ต่างฉงนสนเท่ใจไปตามกัน ไม่อยากจะเชื่อว่า เขามีความทรหดอดทนถึงเช่นนี้ เขาไม่ได้แสดงท่าทีเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอย่างไรเลย เมื่อเขาลงจากรถจักรยานคู่ยากของเขา ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ซึ่งเขาเริ่มต้นขี่วันที่ ยี่สิบ เดือนเดียวกัน ในเวลา เก้านาฬิกา ควันหลงเรื่องนายนาวับยังไม่ทันจะจาง หนังสือพิมพ์รายวันก็ลงข่าว และลงโฆษณาอย่างครึกโครม เกี่ยวกับการขี่จักรยานทนอีก แต่คราวนี้หาใช่ เอส เอ็ม นาวับไม่ แต่กลายเป็นแชมเปี้ยนโลกขี่จักรยานแบบมาราธอน เขาคืออามัดอาลี ชาวภารตะวัย ยี่สิบห้า ขวบ ซึ่งมีนายสุริยันมหิปานเป็นผู้จัดการ นายสุริยันได้ตกลงเซ็นสัญญากับพันเอกนิกรการุณวงศ์เมื่อตอนเย็นวันที่ สิบเก้า เดือนนี้ เพื่อให้นายอามัดแข่งจักรยานทนกับนิกรที่สถานยิมเนเซียมมีกำหนดหนึ่งเดือน และนายสุริยันอนุญาตให้พันเอกกิมหงวนไทยแท้เข้าแข่งในฐานะเป็นผู้ช่วยหรือเป็นฝ่ายเดียวกับนิกรอีกคนหนึ่ง การแข่งจักรยานแบบมาราธอนระหว่างนิกรกับกิมหงวนและอามัดอาลี แชมเปี้ยนโลก จะเริ่มต้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนศกนี้ เวลา เก้านาฬิกา จนถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา รวมเป็นเวลาหนึ่งเดือน ฝ่ายใดต้องลงจากรถด้วยเหตุใดก็ตามจะต้องปราชัยฝ่ายที่ยังอยู่บนรถ และฝ่ายแพ้จะต้องจ่ายเงินให้ฝ่ายชนะ ห้าแสน บาท รถใครชำรุดเสียหายหรือยางแตกขี่ต่อไปไม่ได้ก็ถือว่าแพ้ ห้ามไม่ให้หยุดรถอยู่กับที่ รถจะต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลา การแข่งขันนี้เก็บเงินให้สภากาชาดไทย ค่าผ่านประตู สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท และ ห้าสิบ บาท เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาถึง หกนาฬิกา ไม่เก็บเงินค่าผ่านประตู หนังสือพิมพ์รายวันได้ลงข่าวอย่างละเอียดถี่ถ้วน บรรดาเหยี่ยวข่าวทั้งหลายต่างรุดไปสัมภาษณ์นิกรกับเสียงหวนของเรา การแข่งขันจักรยานแบบมาราธอนมีกำหนดเวลาถึงหนึ่งเดือนนั้น ทำให้ประชาชนสนใจมาก ใครต่อใครต่างเตรียมตัวชมจอมจักรยานผู้ยิ่งใหญ่ คือนายอามัดอาลี ซึ่งเคยทำสถิติขี่ทนมาแล้วถึง ยี่สิบแปด วัน ส่วนนิกรกับกิมหงวนของเรานั้น ถึงแม้ว่าจะปราชัย ก็คงจะใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ในการต่อสู้กับนายอามัดอาลี หนังสือพิมพ์รายวันฉบับหนึ่งได้ลงข่าวว่า นิกรได้กล่าวว่า ถ้าบังเอิญเขาหรือกิมหงวนมีโชคดีชนะนายอามัดอาลี เขาจะนำเงินเดิมพันห้าแสนบาท มอบให้สภากาชาดไทย สองสหายมีเวลาฝึกซ้อมเพียงไม่กี่วัน ต่างคนต่างนำรถจักรยานคันใหม่เอี่ยม ขี่วนไปมารอบๆบ้านพัชราภรณ์ ผลของการซ้อมปรากฏว่า เสียงหวนกับนิกรขี่ได้ทนไม่ถึงชั่วโมง ก็ต้องลงจากรถนั่งพักผ่อน และมีความรู้สึกเหมือนกับว่า น่องทั้งสองข้างจะระเบิดออกมา ระหว่างนี้ ด็อกเตอร์ดิเรกได้ฉีดยามหากำลังให้สองสหายคนละเข็มทุกวัน อำนาจยาช่วยให้นิกรกับเสียงหวนแข็งแรงขึ้นอย่างน่าประหลาด สองสหายสามารถขี่รถไปจนถึงบางปู ไปและกลับโดยไม่หยุดพัก นิกรชวนขี่รถไปเที่ยวเชียงใหม่ แต่อาเสียปฏิเสธไม่กล้าไป วันคืนผ่านพ้นไปตามลำดับ เจ้าแห้วต้องทำงานอย่างรีบเร่งในการเตรียมเครื่องอุปกรณ์ต่างๆไว้ พลกับด็อกเตอร์ดิเรกและเจ้าคุณปัจจนึกกับเจ้าแห้ว ต่างรับอาสาเป็นพี่เลี้ยงให้สองสหาย ระหว่างที่การแข่งขันดำเนินไปภายในโรงยิมเนเซียม ทุกคนช่วยกันหาเครื่องมือเครื่องใช้ที่จำเป็นมาเตรียมไว้พร้อม ในตอนแรกคุณหญิงวาดกับสีนางไม่ตื่นเต้นไม่กระตือรือร้นเท่าใดนัก แต่พอใกล้วันแข่งขัน คุณหญิงวาดกับสีนางต่างก็ตื่นเต้นสนใจ ถึงกับคุณหญิงประกาศออกมาว่า ตอนสายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ท่านจะไปชมการแข่งรถจักรยานแบบมาราธอน เพื่อเป็นกำลังใจของนิกรและกิมหงวน ในที่สุดก็ถึงวันแข่งขันจักรยานมาราธอนระหว่างคนไทยสองคนและคนแขกคนเดียว เช้าวันนั้น บริเวณหน้าสถานยิมเนเซียม เต็มไปด้วยประชาชนชายหญิง ทั้งหนุ่มสาว คนแก่ไม่มีฟันและเด็ก การกีฬาก็ต้องมีชาตินิยมแฝงอยู่ด้วย ชาวฮินดูและชาวซิกนับพันคน หลั่งไหลกันมา มองดูหน้าตาแล้วเหมือนกันไปหมด ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เพราะต่างก็ไว้หนวดเครารุงรัง ซึ่งชาวภารตะถือว่า ผู้ชายที่แท้จริงนั้นต้องไว้หนวดไว้เครา ทั้งคนไทย คนแขก คนจีน คนฝรั่ง ซื้อบัตรผ่านประตูได้แล้ว ก็รีบเข้าไปหาที่นั่ง เจ้าหน้าที่ของกรมพละศึกษาต้องทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยอีกครั้งหนึ่ง บัตรฟรีหรือบัตรเบ่งใช้ไม่ได้ เพราะรายการนี้ นายสุริยันมหิปานได้ขอเช่ายิมเนเซียมเป็นพิเศษ โดยมีข้อตกลงให้เจ้าหน้าที่ของกรมพละศึกษา จำหน่ายบัตร เก็บบัตร และเป็นกรรมการ พอได้เวลา เก้านาฬิกา โฆษกก็ประกาศให้ทราบถึงการแข่งขันจักรยานมาราธอน ได้ชี้แจงระเบียบกติกาที่ทั้งสองฝ่ายทำสัญญากันไว้ให้ทราบด้วย แล้วโฆษกก็เชิญนักกีฬาออกมาปรากฏตัว ท่ามกลางเสียงตบมือโห่ร้องของชาวภารตะทั้งหญิงชาย นายอามัดอาลีได้จูงรถจักรยานของเขาเดินนำหน้าพาผู้จัดการและพี่เลี้ยงของเขาออกมา อามัดแต่งสากลชุดสีเทาอ่อน ผูกเนคไทเงื่อนกะลาสี เขาออกมายืนที่เส้นเริ่มการแข่งขัน ช่างภาพหนังสือพิมพ์ทั้งที่มีฟิล์มและไม่มีฟิล์ม ต่างเข้าไปรุมล้อมถ่ายรูปเขา อามัดอาลียิ้มละไม เขาโบกมือให้กระทาชายนายหนึ่งที่นอนดูอยู่ที่ชั้นห้าสิบบาท ชายหนุ่มผู้นั้นคือ เอส เอ็ม นาวับ จอมจักรยานนั่นเอง นิกรกับกิมหงวนของเราออกมาแล้ว เสียงตบมือดังขึ้นรอบสถานยิมเนเซียม เจ้าคุณปัจจนึกกับพลและด็อกเตอร์ดิเรกกับเจ้าแห้ว ซึ่งทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงติดตามออกมา สองสหายจูงรถจักรยานคนละคันและแต่งกายแบบไทยโบราณคือนุ่งผ้าม่วงโจงกระเบนสีเลือดหมู สวมถุงเท้ายาวสีขาวและรองเท้าสีขาว สวมเสื้อราชปะแตนกระดุมห้าเมตร สวมหมวกสานที่ทอจากไหมสับปะรด ทำให้บรรยากาศในโรงยิมเนเซียมคล้ายกับรัชสมัยสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่วนพี่เลี้ยงแต่งกายแบบสุภาพชน รถจักรยานทั้งสามคันเข้ามาเทียบเส้นสตาร์ทแล้ว แต่ผู้แข่งขันไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเพราะไม่ต้องการความเร็ว ต้องการความทรหดอดทนเท่านั้น เมื่อกรรมการให้สัญญาณเริ่มการแข่งขัน นักกีฬาทั้งสามคนก็ขึ้นนั่งบนอานรถของตน ท่ามกลางเสียงจอกแจ๊กจอแจของคนดู รถแล่นเอื่อยๆตามกันไปรอบยิมเนเซียม พอผ่านกลุ่มชาวภารตะ เจ้าหนุ่มหนวดเคราดกคนหนึ่งก็ร้องขึ้นดังๆ
อีนี้สู้ไม่ได้ยอมแพ้อามัดเสียดีกว่านะนายจ๋า
นิกรยกมือชี้หน้าชาวภารตะผู้นั้น
ระวังให้ดี ประเดี๋ยวฉันจะให้ลูกน้องของฉันเอาน้ำมันเบนซินใส่กระบอกฉีดดีดีทีมาเป่าหนวดแกและเอาไม้ขีดจุด
เจ้าหนุ่มภารตะในตาเหลือกส่งเสียงเอตโรลั่น
เล่นอย่างนั้นได้เหรอเผาหนวดจานจานก็ตายนะนายจ๋า
พอผ่านคุณหญิงวาดและสีนางทุกคนก็โบกมือให้สองสหายและยิ้มให้ คุณหญิงวาดร้องบอกด้วยเสียงอันดัง
ตั้งใจดีๆนะพ่อกรพ่อหงวนต้องเอาชนะเขาให้ได้ พ่อกรปวดท้องขี้ร้องบอกเจ้าแห้วให้เอาถังและสุ่มไก่มาให้นะอย่าอั้นไว้จะไม่สบาย
พลจุดบุหรี่ส่งให้เพื่อนเกลอทั้งสองคนละมวน พวกพี่เลี้ยงทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายแขกยืนแอบอยู่ริมทาง นายพลดิเรกสั่งพลว่าไม่ควรให้สูบบุหรี่มากเกินไป ควรให้สองชั่วโมงต่อมวน ส่วนน้ำแข็งให้ดื่มได้ครั้งละถ้วยเล็กเมื่อนิกรหรือกิมหงวนต้องการ เวลาผ่านพ้นไปประมาณครึ่งชั่วโมง นิกรก็ร้องบอกพ่อตาของเขาซึ่งเป็นหัวหน้าพี่เลี้ยง
ผมหิวแล้วครับคุณพ่อ
ท่านเจ้าคุณในตาเหลือก
หิวตะวักตะบวยอะไรกันวะ อยู่ในห้องพักแกกินอะไรต่ออะไรจนปากไม่ว่าง
นิกรขี่วนเวียนไปมา
ก็มันหิวอีกนี่ครับขอแซนด์วิชผมสักชิ้นกล้วยหอมสักสองลูกสิครับ
เจ้าคุณเม้มปากแน่นทำตาปริบๆมองดูในจอมทะเลนอย่างหมั่นไส้ ส่วนกิมหงวนกำลังขี่รถติดตามนายอามัดโดยไม่รีบร้อนอะไรนัก ท่านเจ้าคุณพยักหน้ากับเจ้าแห้วแล้วกล่าวว่า
ไปเอาแซนด์วิชกับกล้วยหอมมาให้ไอ้กร
เจ้าแห้วมองดูในจอมทะเลนอย่างขบขัน
รับประทานเอาโอเลี้ยงด้วยไหมขอรับ
เออดี เอาใส่กระป๋องมาเว้ย ชักคอแห้งแล้วได้ดื่มโอเลี้ยงก็พอชื่นใจ เจ้าแห้วเดินออกไปทางโต๊ะสี่เหลี่ยมซึ่งบนโต๊ะเต็มไปด้วยเสบียงอาหารและเครื่องอุปกรณ์ของนักขี่จักรยานทั้งสองกองเกลื่อนโต๊ะไปหมด สักครู่หนึ่งเจ้าแห้วก็วิ่งเหยาะๆกลับมา เขาส่งกระป๋องใส่กาแฟดำเย็นให้นิกร ส่วนแซนด์วิชกับกล้วยหอมสองผล เจ้าแห้วหย่อนลงไปในตะกร้าลวดบนบังโคลนหน้ารถ ซึ่งนิกรทำไว้สำหรับใส่อาหารและผลไม้ นิกรขี่รถพลางดูดกาแฟดำเย็นอย่างอร่อย เขาเร่งรถไปทันอาเซียแล้วถามว่า เฮ้ยกินอะไรไหม เสียงหวนจุปาก ยังไม่ทันไรยัดอีกแล้ว ให้มันถึงเวลาอาหารก่อนสิเว้ย เราต้องพยายามกินให้น้อยที่สุดเข้าใจไหม แม้แต่น้ำดื่มถ้ามีหิวจริงๆก็ไม่ควรกิน เยี่ยวตดบนรถมันขายหน้าเขาไม่ใช่เหรอ กินเข้าไปมากมันก็ต้องขี้บ่อยๆและเยี่ยวบ่อยๆนิกรโยนกระป๋องเปล่าไปให้เจ้าแห้วแล้วเอื้อมมือหยิบกล้วยหอมในตะกร้าขึ้นมาผลหนึ่ง เขาปล่อยมือจากแฮนด์ปอกกล้วยหอมแล้วโยนเปลือกไปทางกลุ่มพี่เลี้ยงของนายอามัดอาลี
รู้สึกเหนื่อยหรือเมื่อยขาบ้างหรือยัง
นิกรถามเสียงคับปากเพราะมีกล้วยหอมอยู่เต็มปาก
เฉยๆว่ะ ยามหากำลังของดิเรกช่วยเรามากทีเดียว แต่หมอมันบอกว่าฤทธิ์ยาอยู่ได้เพียงสี่สิบแปดชั่วโมงเท่านั้นจะฉีดให้อีกก็ไม่ได้ต้องเว้นระยะอย่างน้อยเจ็ดวัน งั้นเหรอ กันก็แข็งแรงดี ถึงขี่ไปสงขลากลับไปกลับมายี่สิบเที่ยวก็ยังไหว อย่าลืมนะไอ้หงวนโฆษกเขาประกาศไปแล้ว เวลา สิบสองนาฬิกาเราจะแสดงการขี่จักรยานโลดโผนเอาโต๊ะกินข้าวมาติดตั้งรถเราสองคันแล้วเราก็จะกินข้าวกัน
เสียงหวนหัวเราะฮือฮือ
กันกำลังคิดอยู่ทีเดียว ถ้าเราพลาดพลั้งหรือขี่รถไม่เท่ากันโต๊ะกินข้าวก็จะล้มคว่ำทำให้รถเราล้มลงไปด้วย รายการเนี้ยเราไม่แสดงก็ได้นี่หว่า
นิกรว่า
ก็ประกาศไปแล้วนี่เว้ย เป็นตายเราก็ต้องแสดง อาหารกลางวันของเราวันนี้มีซูกิยากิด้วย อย่างน้อยการแสดงของเราก็จะทำลายขวัญอามัด ยากแฮะ แกดูสิ หมอขี่รถเหมือนกับว่า รถมันเชื่องสำหรับเขา นั่นยังไงนอนหงายบนอานให้รถแล่นไปข้างหน้า
นิกรชักฉิว
ถ้ากลัวๆอย่างเงี้ยกันก็ทำได้ อย่าเว้ย
กิมหงวนห้าม
อย่าลืมว่าถ้าแกขี่รถไปชนรถอามัดล้มกรรมการจะตัดสินให้แกแพ้ตามสัญญา เงินครึ่งล้านก็มากพอดูเหมือนกัน ไม่ควรเสียก็อย่าไปเสียให้เขา
อามัดอาลีร้องขอผ้าขนหนูผืนเล็กๆจากพี่เลี้ยง นายสุริยันผู้จัดการรีบหยิบออกไปให้ทันที แต่แล้วเท้าขวาของเขาก็เหยียบเปลือกกล้วยหอมเข้าอย่างจัง ทำให้เขาลื่นไถลล้มก้นกระแทกพื้นอย่างไม่เป็นท่า ท่ามกลางเสียงหัวเราะอย่างครื้นเครงของคนดู ลูกน้องของเขารีบมาประคองนายสุริยันให้ลุกขึ้น และคนหนึ่งนำผ้าชุบน้ำแข็งไปให้อามัดอาลี เศรษฐีแขกลุกขึ้นยืนทำหน้าเหยเกน่าสงสาร เจ้าคุณปัจจนึกเดินเข้ามาหา
เป็นยังไงบ้างคุณสุริยัน ไงไปเหยียบเปลือกกล้วยหอมเขาล่ะ โอ้ไม่เป็นไรครับเจ้าคุณอันนี้หมามันกินแล้วทิ้งไว้นะนายจ๋า คนกินไม่ทิ้งเกกาอย่างนี้ สีตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง สองตีนโดเดก็ต้องเสลงมาบ้างครับ
แล้วเขาก็มองดูหน้าลูกน้องของเขา
เฮ้ยืนนิ่งเฉยทำอะไรเก็บเปลือกกล้วยไปทิ้งนะ
การแข่งขันขี่จักรยานมาราธอนคงดำเนินต่อไป และยังห่างไกลจากหลักชัยอีกมากนัก เพราะเพิ่งขี่ได้เพียงชั่วโมงเดียวเท่านั้น จนกระทั่งนาฬิกาเรือนใหญ่ในยิมเนเซียมบอกเวลา สิบสองนาฬิกา ประชาชนคนดูยังไม่มีใครกลับบ้าน บรรดาคนไทยทั้งหลายต่างเอาใจช่วยสองสหายและมั่นใจว่า อย่างไรเสีย นิกรกับกิมหงวนก็คงมีทีเด็ดเอาชนะในอามัดอาลีได้ เสียงโฆษกประกาศลั่น
ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย บัดนี้ได้เวลาอาหารกลางวันแล้วครับ ด้านหลังโรงยิมเนเซียมคือด้านในนี้มีอาหารและเครื่องดื่มไว้ต้อนรับท่านมากมายในราคาย่อมเยา ขอเชิญท่านออกไปรับประทานได้ครับ หรือท่านจะอดใจดูนิกรกับกิมหงวนจอมจักรยานของเรานั่งโต๊ะรับประทานอาหารบนรถจักรยานของเขาก็ได้ ซึ่งเป็นการแสดงโลดโผนไปในตัว นายอามัดอาลีได้รับประทานอาหารของเขาแล้วครับ เข้าใจว่าเป็นอาหารเบาๆเพียงน้ำชาหนึ่งถ้วยและเค้กหนึ่งชิ้นเท่านั้น เขากำลังขี่รถและดื่มน้ำชาไปด้วย
ท่านเจ้าคุณปัจจนึกหัวหน้าพี่เลี้ยงร้องบอกสองสหาย
เฮ้ยขี่รถให้ขนานกันและมีความเร็วเท่ากัน พวกเราจะเตรียมตั้งโต๊ะอาหารให้
อาเซียกับนิกรย้อนกลับมาเคียงคู่กันและเท่ากันพอดี พี่เลี้ยงทั้งสี่คนคือเจ้าคุณปัจจนึก พล ด็อกเตอร์ดิเรกและเจ้าแห้ว ได้ใช้ความรวดเร็วฉับพลัน นำโต๊ะอาหารเล็กๆที่นายพลดิเรกประดิษฐ์ขึ้น ยกไปติดตั้งบนคานรถจักรยานทั้งสอง ต่อจากนั้นก็นำอาหารมาวางบนโต๊ะด้วยความยากลำบาก เพราะรถจักรยานทั้งสองคันหยุดไม่ได้ ประชาชนคนดูเงียบกริบ พากันมองดูมาที่รถของสองสหายด้วยความประหลาดใจ ในที่สุดพลพัชราภรณ์กับเจ้าแห้วก็ใช้ความว่องไว จัดวางอาหารลงบนโต๊ะเล็กๆซึ่งอยู่ต่ำกว่าหน้าของนิกรและกิมหงวนเพียงคืบเดียวได้สำเร็จ อาหารกลางวันมีสุกิยากี้หนึ่งหม้อ น้ำซุปครึ่งหม้ออลูมิเนียมตั้งอยู่บนเตาอั้งโล่ขนาดกลาง เนื้อสดอยู่ในจานจานหนึ่ง ผักสดอีกจานหนึ่ง มีถ้วยใส่น้ำเต้าหู้ยี้คนละถ้วย รถจักรยานทั้งสองคันคงแล่นช้าๆเคียงคู่กันไปรอบๆสถานยิมเนเซียม ขาโต๊ะที่ทำขึ้นเป็นพิเศษช่วยทำให้รถทั้งสองติดเป็นคันเดียวกัน เมื่อนิกรกับกิมหงวนปล่อยมือจากแฮนด์ช่วยกันปรุงสุกิยากี้ในกระทะ ประชาชนคนดูก็ตบมือกราว ว่า นิกรคราง อาหารกลางวันของเรามีสุกิยากี้อย่างเดียวเท่านั้นหรือ เสียงวนหัวเราะฮือฮือฮะ อย่าตะกละนักเลยวะ เราจะต้องนั่งอยู่บนอานรถอีกตั้งเดือน ทนายอามัดอาลีมันไม่แพ้เรา เราควรจะกินเพียงนิดหน่อยเพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อไปเท่านั้น กินมากแกจะเดือดร้อนในเรื่องถ่าย ก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรนี่หว่า นายจอมทะเลนพูดยิ้มยิ้ม เรามีห้องส้วมเคลื่อนที่ไว้ครอบตัวเราเรียบร้อยแล้ว เวลาเราอึคนดูจะเห็นแต่หน้าเราเท่านั้น เสี่ยงหวนอดหัวเราะไม่ได้ เท้าทั้งสองข้างของเขาถีบรถ มือซ้ายจับแฮนด์มือขวาหยิบตะเกียบคนสุกิยากี้กับผักในหม้ออลูมิเนียม ถึงอย่างนั้นก็เหอะ คนที่กำลังถ่ายท้องหน้าตามันบูดเบี้ยวน่าเกลียดออกจะตายไป บางทีก็ขมวดคิ้วนิ้วหน้า บางทีก็สูดปากเพราะรู้สึกปวดท้องและคลอดยากลำบาก แกอย่าอึบ่อยนักนะไอ้กร ถ้ายังไงเอาไว้อึดึกๆแสงไฟมันสลัวมีคนดูไม่กี่คน ส่วนมากเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมพลศึกษาซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับการแข่งขันของเรา สองสหายตักเนื้อในหม้อและผักออกมาใส่ถ้วยของตน ต่างคนต่างช่วยกันถีบรถและบังคับรถ แล้วกินสุกิยากี้กันด้วยความระมัดระวังตัวกลัวว่ารถจะล้ม นายสุริยันมหิปานลูกพี่ของนายอามัดอาลีได้แสดงความไม่พอใจตั้งแต่ต้น เมื่อคณะพรรคสี่สหายช่วยกันนำโต๊ะอาหารมาติดตั้งที่รถจักรยานของนิกรกับกิมหงวน เขาเดินปราดเข้ามาหาพวกพี่เลี้ยงทางฝ่ายสองสหายแล้วกล่าวกับท่านเจ้าคุณปัจจนึกว่า
อีนี้เล่นอย่างนี้ไม่ดีครับนายจ๋า
ท่านเจ้าคุณยิ้มให้
ไม่ดียังไงบาง รถสองคันมีโต๊ะติดกันช่วยประคองไว้ไม่ให้ล้มอย่างนี้รู้มากครับ อินิชานขอร้องให้เลิกกินอาหารแบบเอาโต๊ะมาตั้งอย่างนี้นะเจ้าคุณ
เจ้าคุณปัจจนึกหันมายิ้มกับนายพลดิเรก
ว่ายังไงหมอ
นายแพทย์หนุ่มนิ่งอึ้งไปสักครู่แล้วกล่าวออกมาอย่างเป็นงานเป็นการ
ความจริงในสัญญาที่ทำกันไว้ไม่ได้ห้ามตั้งโต๊ะบนรถจักรยาน แต่ว่าเอาเถอะ เมื่อนายสุริยันเขาเห็นว่าเราเอาเปรียบและขอร้องเราโดยดีเช่นนี้ เราก็จะเลิกไม่ใช้โต๊ะอาหารแบบนี้อีก
เจ้าคุณปัจจนึกเปลี่ยนสายตามาที่ผู้จัดการของแชมเปี้ยนโลก
ได้ยินไหมนายสุริยันจันทรา
นายสุริยันในตาเหลือกส่งเสียงเอตโร
ไม่ใช่ครับสุริยันมหิปานนะนายจ๋าไม่ใช่สุริยันจันทรา อีนี้คนไทยชอบเปลี่ยนชื่อจานบ่อยๆ เมื่อตอนมาสนามแข่งมีคนเรียกจานว่าสุริยันบาทาครับ
พลด็อกเตอร์ดิเรกเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้วต่างหัวเราะขึ้นพร้อมๆกัน นายสุริยันเศรษฐีใหญ่ชาวภารตะพาตัวกลับไปหาพรรคพวกของเขา ซึ่งตามเวลาที่กล่าวนี้ อามัดอาลีได้รับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว เขารับประทานเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเอง ส่วนนิกรกับกิมหงวนกำลังโจ้สุกิยากี้กันอย่างเอร็ดอร่อย รถจักรยานทั้งสองคันแล่นไปรอบๆยิมเนเซียม สองสหายไม่ได้สนใจกับคู่แข่งขันคงสนใจกับประชาชนคนดูและคุณหญิงวาดกับสีนางเท่านั้น ในที่สุดสุกิยากี้ก็หมดหม้อ พวกพี่เลี้ยงช่วยกันรับข้าวของและโต๊ะไป ของหวานสำหรับนิกรกับเสียงหวนมีเครื่องดื่มเย็นคนละแก้วซึ่งเป็นเครื่องดื่มชั้นนำ ต่อจากนั้นก็มีแอปเปิลคนละผล ซึ่งพลเป็นผู้ส่งให้และสั่งให้กัดกินเอาเอง นายอามัดอาลีเปลี่ยนเครื่องแต่งกายสากลออกแล้ว คงเหลือกางเกงกีฬาสีกรมท่าและเสื้อยืดคอปกแขนสั้นสีขาว เฮ้ย อาเสียร้องบอกนิกร แอปเปิลหมดหรือยัง นิกรอมยิ้ม หมดไปนานแล้ว ขี่ได้รอบเดียวมันก็หมดลูก เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเว้ย ถอดผ้าม่วงเสื้อราชปะแตนและหมวกไหมสับปะรดออกสักทีจะได้เหมือนเหมือนกับนายอามัดอาลี สองสหายเริ่มถอดเครื่องแต่งตัวขุนนางโบราณออกอย่างระมัดระวัง ต่างขี่รถจักรยานวนเวียนไปมารอบๆพวกพี่เลี้ยงแล้วส่งของให้ทีละชิ้น เสียงคนดูตบมือเปาะแปะ การแข่งขันจักรยานมาราธอนชักจะจืดชืดเพราะเหลือเวลาอีกตั้งยี่สิบเก้าวันจึงจะครบหนึ่งเดือน ในที่สุดนิกรกับกิมหงวนก็อยู่ในชุดกีฬาเหมือนเหมือนกัน สวมกางเกงสีขาวเสื้อยืดแขนสั้นคอปกสีแดง พวกคนดูส่วนมากได้ลุกขึ้นย่อยๆกันไปหาอาหารกลางวันรับประทานกัน แต่การแข่งขันยังดำเนินต่อไป สองสหายยังสดชื่นแข็งแรงดี คืนวันแรกผ่านพ้นไปแล้ว การแข่งขันในวันต่อมา นิกรกับกิมหงวนก็ยังเข้มแข็ง ไม่ได้แสดงท่าทีเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียเลย หนังสือพิมพ์รายวันฉบับเช้าวันนั้น ได้ลงข่าวยกย่องสองสหายว่าเป็นจอมทรหด และอาจจะเอาชนะนายอามัดอาลีได้ ตลอดคืน นิกรปัสสาวะเพียงสามครั้ง แต่ไม่ถ่ายอุจจาระ เพราะไม่รู้สึกปวด เนื่องจากตื่นเต้นมากเกินไป เสียงหวนปัสสาวะสองครั้ง นายอามัดอาลีปัสสาวะเพียงครั้งเดียว ไม่ปรากฏว่ามีใครถ่ายอุจจาระเลย ส่วนคนดูไม่ได้แข่งขันกับเขาสักหน่อย ผลัดเปลี่ยนหน้ากันเดินเข้าส้วมตลอดเวลา ที่เก้าอี้ชั้นพิเศษห้าสิบบาทแถวหน้า ไม่มีสีนางและคุณหญิงวาดนั่งดูอีกแล้ว แต่มีสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีผู้มีเกียรติมากมาย รวมทั้งเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทย เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึงแม้ว่าค่อนมาทางปลายเดือน เงินเดือนยังไม่ออก แต่ก็มีประชาชนมาชมการแข่งขันจักรยานมาราธอนอย่างมากมาย ผิดกว่าการแสดงของนาย เอส เอ็ม นาวับ เพราะนั่นเป็นการแสดงไม่ใช่การแข่งขัน บรรดาคนไทยทั้งหลายต่างมาเอาใจช่วยนิกรกับเสียงหวน ส่วนชาวภารตะก็มาเอาใจช่วยในอามัดอาลีเพื่อนร่วมชาติของเขา ชาวฮินดูได้ส่งดนตรีแขกวงหนึ่งมาบรรเลงทำความหนวกหูได้ดีพอใช้ ขณะที่พูดกันไม่ได้ยิน ขณะที่ดนตรีบรรเลงและนักดนตรีแหกปากร้องเพลงพร้อมๆกัน พวกพี่เลี้ยงของสองสหาย ถึงแม้ตกลงกัน ผลัดกันนอน ผลัดกันปรนนิบัตินักกีฬา ก็ชักจะร่วงโรยโผเพไปตามกันแล้ว ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ไม่มีใครได้นอนแม้แต่สักงีบเดียว เนื่องจากเป็นห่วงนิกรกับกิมหงวนมากเกินไปนั่นเอง นายพลดิเรกอยากจะฉีดยามหากำลังให้สองสหายอีกคนละหนึ่งเข็มก็ทำไม่ได้ เพราะผู้ที่ได้รับการฉีดยานี้แล้ว จะต้องเว้นระยะอย่างน้อยเจ็ดวัน จึงจะฉีดได้อีก เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ